สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับ episode ที่ 98 ที่ผ่านมา ผมได้นำเสนอ หุ้นตัวอย่างพลิกฟื้นนะครับ หรือหุ้น turnaround นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะลุ้นหุ้นเด้ง นะครับ ภายใน 3-5 ปีเนี่ยอยู่ระหว่าง 2-5 เด้งได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับพิจารณาไปก็คือหุ้น FVC นะครับ ซึ่งปีนี้ปักธงรายได้ทะลุ 1,000 ล้านนะครับ หรือ 1,000 ล้านกว่าๆนะครับ ซึ่ง quarter 1หรือไตรมาสที่ 1 นั้นนะครับ ทำยอด ขายยอดจำหน่ายไปที่ 252 ล้านนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้าโตไว้ที่ 30% ต่อปีนะครับ อยู่ที่ 1,000 กว่าล้านนะครับ ซึ่งไตรมาส 1 ก็ 252 ล้านนะครับ งบการเงินปีที่ผ่านมานะครับ ยอดขายหรือรายได้เนี่ย900 ล้านนะครับ ปีนี้ตั้งเป้าขึ้นมา 1,000 กว่าล้านนะครับ นิดๆก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากที่ได้นำเสนอ 4 สัญญาณที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าอาจจะเป็นหุ้น turnaround หรือหุ้นพลิกฟื้นลุ้นหุ้น 2-5 เด้งภายใน 3-5 ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี้ยวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมวิธีการหาราคาเป้าหมายของหุ้นนะครับ ด้วยสูตร EPS คูณกับ PE นะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ผม นะครับ จะได้นำสูตรนี้ซึ่งมาจากหนังสือเริ่มต้นอย่าง VI นะครับ ในหน้า 199 ถึง 214 นะครับ ผมจะนำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็ นำตัวอย่างของบริษัท FVC เนี่ยมาเป็นตัวอย่างนะครับ เรามาดูกันว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ EPS ตลอด 5-10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าโตเกิน 15% เนี่ย ให้ใช้ตัวเลข 15% นะครับ มาคิดคำนวณ ข้อที่ 2 คือถ้ากำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยโตต่ำกว่า 15% ให้ใช้ค่าเฉลี่ยนะครับ 5% หรือ 10% มาคำนวณนะครับ
ส่วนหนึ่งของกวน
ประการที่ 3 อัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PE เนี่ยปีล่าสุดนะครับ ถ้าสูงกว่า 20 เท่านะให้ใช้ค่า 17 เท่ามาคำนวณ ซึ่งปีนี้นะครับ FVC เนี่ย PE ปีล่าสุดอยู่ที่ 4.81 นะครับ 4.81 ณ ราคาที่ 80 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ 80 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ย นะครับ 80 สตางค์ต่อหุ้น EPS อยู่ที่ 16 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ 16 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้ เรามาดูนะครับว่า 4 ขั้นตอนในการนำ EPS กับ PE เนี่ยมาหาราคาเป้าหมายของหุ้นในอนาคตเนี่ยภายใน 3-5 ปีเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ ประมาณการกำไรสุทธิต่อหุ้นตลอดช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยโตต่อเนื่อง 30 ปี แต่ผมจะใช้ตัวเลข 15% ตามสูตรนี้นะครับ ของหนังสือเริ่มต้นอย่าง VI เนี่ยก็วิธีการก็คือให้เอากำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับคูณด้วย 1.15 ก็คือ 15% นั่นแหละนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขที่ 0.16 ใช่ไหมครับ คูณด้วย 1.15 อย่างเงี้ยนะครับ คูณไปจนกระทั่งครบ 5 ปีนะครับ โดยที่ FVC เนี่ยที่เรามานำมาเป็นตัวอย่างเราต้องดู สิ้นปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย 4 ไตรมาสเนี่ยนะครับกำไรสุทธิ นะครับต่อหุ้นของบริษัทอยู่ที่ 16 สตางค์ต่อหุ้น คราวนี้เราจะคำนวณไปข้างหน้า 5 ปี เราก็เอา 16 สตางค์ต่อหุ้นคูณด้วย 1.15 นะครับ ปีต่อไปก็จะอยู่ราวๆนะครับ 18 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้คือคาดการณ์นะครับ EPS ผมก็เลยคาดการณ์ปันผลต่อหุ้นอยู่ที่ 5 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วคราวนี้ปีต่อไปนะครับ เราก็เอากำไรต่อหุ้นของปีก่อนหน้านั้นคือ 0.18 เนี่ยนะครับ คูณด้วย 1.15 ก็จะได้ EPS ที่ 0.2116 นะครับ อันนี้ก็คาดการณ์ นะครับปันผล อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ คาดการณ์ตรงนี้เราก็เอาแค่ 3 ปีก็พอนะครับ ถ้า 5 ปีนี้ก็ประมาณ 60 สตางค์นะครับ แต่ถ้า 3 ปีเนี่ยอยู่ที่ 30 สตางค์เราก็เอา 0.05 บวกนะครับ 10 สตางค์บวก 15 สตางค์เนี่ยก็ได้ 30 อันนี้ถ้าเป็น 5 ปีนี้ก็อยู่ที่ 60 สตางค์นะครับ 60 สตางค์ต่อหุ้นปันผลนะครับ ตัวเลขเพื่อนๆเราจะจำเฉพาะตัวเลขที่นำมาใช้นะครับ ก็คืออันนี้ก็ถ้า 3 ปีก็ 30 สตางค์นะครับ 30 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้กำไรต่อหุ้นเนี่ย นะครับ ปีที่3นะครับที่เราคาดการไปข้างหน้าก็เราก็เอาปีก่อนหน้านั้นนะครับ ไปคูณด้วย อัตราการเติบโตที่ 15% ก็จะได้กำไรต่อหุ้นคาดการอยู่ที่ 24 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปีที่ 5 ก็จะกลายเป็น 32 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้เรามาดูข้อที่ 2 กันนะครับ ประมาณการราคาหุ้นอีก 5 ปีข้างหน้าได้ดังนี้ วิธีการก็คือ นะครับ อัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PE เนี่ยปีล่าสุดเนี่ยต่ำกว่า 20 เท่านะครับ ซึ่งหุ้น FVC นั้น 4.81 เท่า เราก็เลยใช้ PE ที่ 12 เท่านะมาคูณด้วย EPS นะครับ สิ้นปีที่ 5 ก็จะได้ เราก็เอาตัวเลขนี้นะครับ มาคูณ นะครับกับ PE ที่ 12 เท่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ราคา เป้าหมายอยู่ที่ 3.86 นะครับ แล้วก็บวกกับเงินปันผลในข้อที่ 3 นะครับคำนวณกำไรที่จะนำมาจ่ายปันผลให้เอา EPS 5 ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ เราคำนวณเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับ 5 ปี ผมก็เลยคาดการณ์ว่าเขาจะจ่ายปันผลประมาณ 60 สตางค์นะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับ ปีละกี่สตางค์ก็ว่ากันไปนะครับ เราก็เอาตัวเลขทั้ง 2 ตัวนี้มาบวกกันนะครับ ก็จึงเป็น ข้อที่ 4 คือผลรวมของข้อ 2 และก็ข้อ 3 คือราคาเป้าหมายของหุ้นในอนาคตเห็นไหมครับ ผมก็เลยคำนวณออกมาเป็นตัวเลขว่า ตัวเลขในอนาคต 5 ปีก็คือ 4.46 บาทต่อหุ้น ฉะนั้นแล้ว 5 ปีจะมีกำไรทั้งหมดเลยครับ 457.5% เราอยากจะทราบว่า นะครับ ปีหนึ่งๆเนี่ยเราจะมีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เอา 5 ไปหาร 5 ปีนะครับ ก็จะตัวเลขออกมาที่ 91.5% นะครับต่อปี อันนี้ก็คือต่อปีแบบทบต้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราอะนะครับถือทนนะครับทนกำไรในหุ้น FVC เนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ยได้ถึง 3-5 ปีเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะมีกำไรประมาณ 400% นะครับก็คือเราจะลุ้นหุ้น 4 เด้งนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเราอะนะครับคาดการณ์ว่า 3 ปีข้างหน้าเมื่อกี้ 5 ปีใช่ไหมครับ เราก็จะเอาตัวเลขเห็นไหมครับ EPS ในปีที่ 3 ที่เราคำนวณไป 3 ปีข้างหน้า คูณด้วยนะครับคูณด้วย PE 12 เท่านะครับ เพราะว่าปีล่าสุดมันต่ำกว่า 4 มันต่ำกว่า 20 นะครับ เราก็เอา นะครับ 0.24 เนี่ยนะครับ EPS เนี่ยคูณด้วย 12 ก็จะกลายเป็น ราคาเป้าหมายที่ 2.92 บาทต่อหุ้น บวกกับปันผล 3 ปีอีกประมาณ 30 สตางค์ ก็เลยกลายเป็น 3.22 บาทต่อหุ้น เห็นไหมครับ 3 ปีข้างหน้าผมคำนวณจากสูตรในหนังสือเริ่มต้นอย่าง VI เนี่ยได้ที่ 3.22 บาทต่อหุ้น เราเอาไปหารราคาต้นทุนณปัจจุบันก็อยู่ที่ 80 สตางค์ต่อหุ้น ต้นทุนเราอยู่ที่ 80 สตางค์ต่อหุ้น ก็เลยกลายเป็นหุ้น 4 เด้งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ จะมีกำไรอยู่ทั้งหมด 302.5% เราก็เอา 3 ไปหารก็คือได้ประมาณ 100% ต่อปีนะครับ พูดง่ายๆก็คือจะกลายเป็นหุ้น 4 เด้งนะครับ 8 4 32 นะครับ 8 4 32 ก็รวมทุนก็จะกลายเป็น 4 เด้ง ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าจะได้ประมาณ 3 ถึง 4 เด้งครึ่งนะครับ ถ้าเราถือ 3 ถึง 5 ปีนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่นำมาให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ วิธีหาราคาเป้าหมายของหุ้นด้วยสูตร EPS คูณกับ PE นะครับ เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้นำไปพิจารณาดูนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน สวัสดีครับ